By club home. Hello, everyone. I'm here at Lao China railway station at Nguyen Sai District, uh, Udrum Sai Province. I'm just about to travel to. Ruang Phra province, after I spent night here in Muang Sai District, Udum Sai province. The time is right now is uh, 11 o'clock. But you see, you hear the windy, uh, see the foggy and the cloud on the mountain yes. the weather is uh, so cold right now yeah you see there is a uh, me mountain and ban Mi village uh, ban sa village and ban la village it's over there goes to a uh, Himi mountain the far away over there is it's a uh, pool yeah. temple yeah. also over there is a uh, puto mountain yeah i already got a ticket when i got here when i travel from uh, botin. Uh, Two days ago, three days ago, yeah, and I stopped by here at Minsai and we bought ticket for today. The price is like, uh, one hundred, uh, thirty thousand kip, yeah, one hundred three thousand keep Sorry, yeah, from Minsai, uh, to เมองหลวงคบังอย่ Of course I'm a ฉ a นเป็นคน i ิกิซ e อย่าฉันอ e ู e ที่ม38ปีอย่าและมาที่น e ่ o a r ล้วประมาณ14ครั้ง15 times อย่าอย่าฉันจะเหท่รหลวงคบังโอเคน้น้องเนาะก็สบายอีกทีนึงดีนี้ขราพระเจ้าก็อยู่ สถานีรถไฟลาวจีนของเมืองไซแขวงอดมไซหลังจากข้าพเจ้าเนาะใช้เวลาอยู่นี่อย,นอยู่สองคืนเนาะหลังจากมา,าเตะบดเต็นเนาะข้าพเจ้าก็อยู่บดเต็นได้คืนหนึ่งแล้วก็มาอยู่อดมไซนี่สองคืนเนาะวันนี้จะ เดินทางต่อไปแขวงหลวหบางแต่จะอยู่ได้จากเมื่อนั้นกาติดตามไปพี่น้องเด้ออย่าติดตามกันเนาะหลังจากหลวหบางแล้วครับเจ้าจะไปไสนั่นกับที่ตามไปไซพี่น้องเด้ออย่าอากาศวันนี้กัหนาวสความควรหนาวสมควรเดี๋ยวนี้เป็นเวลาชีวิตมึงป่ายเนาะต้นสวยเนาะก็วินงก็ล้มมีล้มเนาะท่านชิดได้ยินเสียงอย่ามีล้มเนาะ อันนี้ก็ทางผ่านมาทางผ่านม้าเข่าอ่ะนะเขามาสถานนี้เนาะที่ทานเหลี่ยงก็จะเป็นวัดภูแค่ข้ําเนาะอยู่บ้านชินเนาะอยู่แถวนั้นก็นมีขัวน้ำก่อห้าแล้วก็มีตลาดบ้านชินเนาะก็อนจะเอ้าสถานนี้นี้ไล่ทานที่เห็นนี่นั่นโพยใหญ่เห็นเขาได้เนาะที่มีขี้เฟื่อและหมอกปกคลุมหั้ง จะเป็นผู้หิมีกันหน่อยเรื่เพราะว่าข้าเจ้าให้อะณาขอมูล่ั่นเนาะแล้วก็ที่มีอยู่หันมีบ้านนาหมีนมเาาน,นา,า,เอาะอยู่หันมีบ้านนาหมีแล้วก็มีบ้านนาเสาแล้วก็มีบ้านบ้านลาเนาะบ้านลาหรือบ้านหละบนนี้คนในน้องบ้านลาหรือบ้านหละนี่แหละถ้าข้ขาเจ้า พลาดการในกนระคอภัยได้เพิ่มเ่องเด้อมันก็นหลายสิ่งหลายอย่างที่จำที่าการซีเก็บกับเมียนเนาะแล้วหลังสถานีฮั้นต่อไปที่มีบ้านแสนคำซึ่งเป็นแห่งหนึ่งที่ท่องเที่ยวข่าพระเจ้าหาก็ได้คอมูลเป็นเรื่องท่องเที่ยวกันอยู่บ้านแสนคำเนาะพอคนขับรถไฟฟ้าเนาะบ่อ,บอข่าวพเจ้าสั้นในน้ำอันเนี้ยน้ำขา่าวยังสั้นนะแล้วก็มีบอ่อ อ่างน้ำ una. อุ่นเนาะอืมก็ที่แม่บ่เดียวกับอ่าน่าอ่างน้ำหินนี่หระอครับในเนาะอ่างน้ำหินนี่ยหรแล้ววามันเป็นน้ำอุ่นอาบได้หรือเป่าอาข้าพเจ้าบูฮู้แทนเนาะข้าพเจ้าบูฮู้ท้องน้ำหังมันชิบเร่ไม้อีกบ่พี่น้องมันชิบเร่ไม้อีกบ่เนาะอันนี้ก็ะบอกสื่กันฟังเนาะล้มกันไปให้รายละเอียดกันไปพี่น้องเนาะก็รอถ่ายเวลารถไฟมาเนาะ กัเที่ยวบินเที่ยวไฟขงังาพเาที่ก็เป็นเที่ยว12โมหา8กัยังประมาณอีก10โมงปลายคนเนาะนนี้ก็เป็นเวลาอยู่11มง19าางมง้ายังตอมงปายเนาะกันลงไปอากาศในน้ำไหลคนนอยว้าวงามดีๆเนาะเบื้องภูเบืง้งแถวภูหิมีเนาะภูหิมีโดพูเนาะ โต้จอกไปหลวงน้ำท้าพุ่นเดี๋ยวกใกล้พุ่นกันนเนาะเป็นผูโทษเป็นผูโทษที่ว่าสิ่งที่ข่าพระเจ้าอยากเห็ุเนาะ,ะผูโทษนี่ถ้าขึ้นไปจอม่านก็จะใช้เวลาอยู่สองสมงาะท่านจะเห็นขีเฟื่องพุ่นหมายคือว่าจะท่านเห็นขีฟเ,ขเขฟือเลยตามเพื่อข้าเจ้าให้การถ้าท่านอยากเห็นขีเฟือ้อยเนียมือเศร้าต้องขึ้นไปเมืออ่าคือมือนี่เนาะต้องขึ้นไปมือแรงแล้วก็น,นอนข้างคืน นอนข้างคืองตื่นเช้มามาหมอกปกคุมน,ะะน,น,น้นีๆเนาะหมอกปกคุมแล้วสิแบบว่าจับขี้เฟื่อ,อได้พุะ่ะว,ว่านาเสือพี่น้องเนาะตัวนี้ข่าพระเจ้าก็ถามหลายคนละว่าเป็นโพ้นี่ซอยังหลายคนกับเบหูหลายคนกระเบืนบนะะนอน,น้อยเนาะแต่ว่าสิ่งที่สําคัญข่าพระเจ้าก็ได้เห็นไปแล้วในเมื่อก่อนรกับเจ้ามาอุดมใซนี้อ,อันนี้ก็เป็นเทือกที่สีของข่าวพระเจ้า ช้มบิสข่าวไปเจ้ามาผู้เดียวขราบเจ้ากับขาเมืองไซนี้เนาะแล้วก็ไปเที่ยวหอดหลวงน้ำท่าเนาะแล้วก็ไปแขวงบล็อกแก้วเนาะแล้วก็กลับเข้ามาก็ไปแขวงพงศลีเนาะไปพงศลีกลับเข้ามาก็เข้ามาเมืองไซอีกมันนอนคืน้างคืนเพื่อซื้อปีนรถไฟกลับยิ่งจันเนาะกลับเดี๋ยวนี้คือการเท่าไหร่ได้รีเซข่าวเจ้าเนาะขึ้นขามาในสถานีรถไฟแห่งนี้ แต่ข้าพเจ้ามักที่ว่าเมืองไซนี้แขวนร่มไซนี้ยานพาิชทีครับไซพวกแขกที่มาเที่ยวเนาะได้ดีพอพอข้าเจ้ามีรถไฟฟ้ามีรถไฟฟ้ามีรถตุกต๊กๆเนาะแล้วก็มีรถส่วนตัวอีกรถไฟฟ้านี่เนะาะข่าวเจ้ามักไฟฟ้าเพราะว่าสาธารณาถึงทางรถไฟแล้ว เนาะผู้นึ่งข้าเจ้าเจ้าเพียงแต่สิบพัน <laughs> กีบนะฮะสิบพันกีบเลยานาดเลยผู้นึงสิบพันกีบแต่ว่ารถตุ๊ตกๆนี่ขาดเจ้าขาดพระเจ้าบ้ฮนะู้เนาะรถตุ๊กนี่ขาดพระเจ้ามือว,ว่ามั่นทะเลกันแทะเนาะก็สิเมีนเหมาตุ๊ตกๆนี่เหมาแล้วไปดิ้นเลยขนาดนลยเออมาหอดแล้วไปดิ้นเลยแต่รถไฟฟ้านี่ ขับใส่แขกรประจำเนะาะขับใส่แขกประจำอยา่วาว่าวนอกนเดินอะเนาะกับประมาณนี้ไปว่ารถไฟฟ้านี่เดินอะไรเด้อดปุ่นหนึ่งสิบพันแต่เจ้าบริหารอยู่ใน,ในตัวเมืองนะท่านจะไปจุดนั้นหาจุดนี้เพียงแต่หาพันกีบเดิน้องเรื่อข่าวประจามักตัวนี้นเนะานะานละที่พักเดกินเนะาะงั้นพักแต่ว่ากันไปเลยเนาะ เงินพักหนึ่งราคาแต่หกสิบพันขึ้นไปเขาหน่อยเนาะเมื่อคืนนี้ข่าวว่าเจ้านอนห้องห้องแปดสิบพันเนาะก็ดีสมควรได้เขาหน่อยเลยเออมีน้ำห้อนเออบดจำเป็นเอาห้องแอร์เนาะบดจำเป็นห้องแอร์ก็ก็ได้ดีนะก็ได้ดีเนาะครับเจ้านี่ขอรับประกันว่าเอาห้องแสนหนึ่งเขาดีเนาะ ห้องเสียนึงพอดีโบต้องไปรูระเลยเท่าน,นั้นเนาะห้องเสียนึงพอดีงามกนอนได้เนาะสะอาดเนาะว้าวเป,ป็นบรรยากาศเป,ป็นบรรยากาศเนะป,ป็นบรรยากาศนะครัเนาะว้าว Look at the views guys Look at that Look at the big mountain covered by by the cloud and fog Folky, very foggy there. Very foggy there. Wow, look at that. Wow. Yeah, I've been here in my country. My mother left like 14, 15 times. Yeah, after I lived in the United States for 38 years. Yeah, And this year I came here. I have like too many reasons. First, I Came here because I lost my son on the February uh, this year. Yeah, I came here to forget uh, the memories, everything back to, uh, to uh, United States. Yeah. Second, I come here to visit my uh, brother, sister, and their family, also the cousin. Third, I came here to fix my teeth. Yeah. Teeth over here cheap, in Laos. Yeah, I spend not even a thousand bucks. Yeah. I spend about two three hundred dollars to fix my teeth. If in United States, it costs you about five thousand or ten thousand. Yeah, yeah. That's why when I speak, my voice is foul. It's not clear. Yeah, sorry about that. Yeah. For, I come here to make a learn how to do a YouTube. now i'm a successful yeah and my channel is as, as uh, acceptable or e l i g i b l e from youtube company yeah this mean s i can qualify yeah thank you for that แล้วพี่น้องเนาข้าพเจ้าก็มาอยู่เมืองลาวเดือดสุดนี้ก็ได้3เดือนแล้วเนาะก็ว่าประชุนภัยหลายก็เหิดพุนข้ามข้าพเจ้ามา อ,อยู่เมืองลาวดุนเพราะว่าขาพเจ้าหาก็เสียลูกซ้ายไปวังเดือนสองของปีนี้ราคาพระเจ้าโอยากให้มีอนันนี้คิดหลายเนาะหรือว่าเบื้องหลังหลายเนาะความจุดทสงจำที่มีตัวลูกเนะาะขับเจ้าก็ได้หนีจากาประเทศมิกามาเนาะ หลังจากข้าพเจ้าไปอยู่พุ่นได้38ปีแล้วกลับมาประเทศเฮากับมอง1ิบ4ามสิสีเสียแล้วกลับบูชาให้มีความทรงจำหลายก็เลยมาอยู่กับซอยได้หน่อยนึงอันสามาครับเจ้ากลับมาเยี่ยมยามครอบครัวเรื่อยน้องและครอบครัวข้าพเจ้าเนาะครับยญาติพี่น้องครับล่ะอันสามมาครับเจ้ากลับมาแปลงแค่แปลงแควกลับมาแปลงแควอยู่เมืองล้ามถือพี่น้องถือลาย เนาะถือหลายเด้อนี่ถือกันมีกาว่าจะไปถือกันมีกาเนาะลาบนี้อันที่สี่มะขับเจ้าก็มาเนี่ยเห็นเหตุยูทูปกับเมื่ออยูมงลาได้สามเดือนกับขาพเจ้าก็ได้พันผู้ติดตามแล้วเนาะก็ถือว่าขับเจ้าพันกดของยูทูปเนาะแต่ว่ายังบริแรงเหนื่อเถื่อนพี่น้องเด้อเนี่ย ก็จะส่งมาแล้วเนาะผ่านเรียบร้อยแล้วแต่ข้าพระเจ้าต้องไปถามผู้ที่มีประสบประการเนาะมีประสบประการนี่เนาะก็ประมาณนั้นและสิ่งที่ข้าพระเจ้าอยากเหติก็ได้ได้ได้เหตุทำไปหลายอย่างคือไปน้ำกัดเนาะน้ำน้ำจกตัดนา้ำกัดก็ได้ไปแล้วได้เหตุแล้วงามงอกรลาไปเมืองหลาเมืองวัดพระเจ้าสิงค์คำก็ได้เหตุแล้วเนาะได้เห็ุหลายอย่างเนาะ แล้วทิ้งชิบุริเฮตันคือเป็นผู้โชวล่ะเนาะชิบุริโชวครับเจ้าจะมีโอกาสจะกลับมาอ่าปิ่นผู้โชแล้วก็สิไปอ่างเก็บน้ำเนาะอ่างน้ำหินเนาะที่เป็นน้ำอุ่นอาบได้แล้วก็มีอ่างอุ่นเป็นว่าอ่างอุ่นอุ่นหน่อเนาะก็ได้เนาะกับประมาณนี้คนในเนาะกที่พบกันอยู่ทางในของสถานีแล้วคนในเนาะแล้วก็ไปพบกันอยู่ที่หลวงหบางนะคนในเนาะ ข่าวเจ้าก็เช็คอินแล้วก็ชิเข้าไปข้างในกันเนาะก่าพบกันนะพี่น้องเด้อเนาะก่อนท่านจะเข้าไปในก็ต้องมีการกวดวงดภูมิตกวดจิ้งของคัานะทำด่าเนาะเรื่องกฎระเบียบเนาะล้วก็กวดปีนะคับเนะตวดปีเนาะประมาณนี้ Of course when you get in the side of the station they have to test you about your temperature and check your stuff u e w i t the machine. Also check the ticket and the passport, whatever you have, or ID. เมื่อทางเข้าไปอีกครั้งนึงเนาะก็จะเช็คตัวอีกเนาะขอโทษเดี๋ยวให้เช็คออยู่บ่าวดิอยู่ให้บ่วิปอนเนาะอย่าเกียบินเฮาจะมีอ่าเที่ยวนี่เนาะจะได้ิกันมาแต่วิงจันเนาะจะไปบ่เต็มก เรียบร้อยแล้วเนาะเที่ยวต่อไปกับที่เมนมาจันทร์ร er ้ิ่งแ <is> <ượng> ันไปโบสถเต็นอีกเนาะตีเียร์ที่สองโมงเนาะหลังหลังจากที่เมนเที่ยวจากโบสถเต็นต์จากโบสถเต็นต์จไปเวียงจันเนาะแล้วก็เที่ยร์ที่ใต้ก็เมนสามโมงเนาะจากโบสถ์เต็นต์จะไปวียงจันเนาะกับสิพันธ์มึงหลวงพันบองเวียงเนาะมาเต้โบสถต็นนี่ก็ มาที่นครปฐมกันพานุ่งเวียงมาพานหลวงมากับพานุ่งถุงสแล้วก็สิไปบัวถิ่นเนาะประมาณนั้นโคจิเลียนแถวอยู่นั่นสำหรับเช็คเช็คเอาหน่อยเนาะจะเดินทางไปบัวถิ่นก็เป็นรถที่จะไปไปน้ำมอ้น้ำเตยจะไปน้ำมอ้น้ำเตยแล้วก็ไปสุดอยู่บัวถิ่นเนาะ อันนั้นเป็นคนจะเดินทางไปโบตนเล็ได้อยแล้ว this p w p l l check out for the Boten but the train i s stop by the n a m o n a t o i and then the last destination is Boten เที่ยวนี้เที่ยวไปบอเตินเนาะจะเป็นรถไฟธรรมดารถไฟธรรมดาเป็นรถทยรถสีเขียวเนาะว่ารถไฟสีเขียวนี่ จะจอดตามสถานีน้อยตัวอย่างคือนาเตยนะเนาะแล้วก็ให้เข้าใจว่ารถไฟที่ความเร็วสูงเนาะจะจอดสถานีใหญ่เท่านั้นคือนาเตยหลวงพระบางวังเวียงวิ่งจันทร์ใช่เนาะแต่รถไฟเขี่ยวนี่จะจอดสถานีน้อยเป็นต้นแม่นเพิ่นหงสมาเนาะ like uh, this, uh, this group go to bautin. they use a common uh, train. it's not a speed uh, train. Yeah. it's a high-speed train. Yeah. So, the green train is a uh, the common train is r e stop by the small station but the speed high speed train we stop by the big station like Wang Wing Chan l o h a b a n Wang Wing and Boten yes การประกาศเนาะยินดีกับเจ้าจะขึ้นต้นด้วยภาษาลาวต่อมาภาษาจีนต่อมาภาษาอังกฤษเนาะ They make announcement is uh, first uh, they a n n o u n c e by Lao language first and second Chinese language third is uh, English English language ภาในสถานีสถานีนอหน้ามีห้องน้ำซายิงแล้วก็มีห้องน้ำดื่มมีน้ำดื่มอยู่รวมอีกในนอ แล้วก็มีห้องน้่งพิเศษสำหรับครอบครัวหรือคนพนิการเนาะเป็นบริษัทชวเหลือแล้วก็ห้องประจำการยุโดยสารเนาะ,อ,ะอันนี้ก็เป็น passenger transport office ฟิศเอาเรื่องห้องประจำการตำร,รวจ security room เ yeah. นี่ยมาส่วนให้แบบไฟเอ็กเซนต e r ิ้มซ์ นาะบวนดันกลับเพิ่มกันะนะเนาะประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสถานีรวมไซเดอร์ยเด้ดดเอร์เราออกไปสองเที่ยวแล้วเนาะนี่นอีกสองเที่ยวจะกลับไปวิ่งจังนนร์ห้องน้ำกจะดีสะอาดพี่น้องเด้อยห้องน้ำเาะจะสะอาดีเนาะจะสะอาดดีนะเนาะ กบ,บนเงี้ยวเรก็ห้องส้วมเนาะนี่ก็สเป็นห้องงามยิ้งเนาะทีนี้ก็ได้เวลาเช็คปี้ออกไปไหมเนานะจะขึ้นรถไฟเนาะก็จะเดินทางไปวิจันแต่ว่าข้าพเจ้าจะยึดอยู่หลวงพระบางเนาะดูที่เดบิวต์สิโอ้โหคนกระลายาพี่น้องเลยเนาะ ดไฟตัวนี้จะเป็นรถไฟสินค่าพี่น้องเอลยรถไฟสินค่าพวกนี้คนนี้ก็หลายเติบรถไฟมาฮอดแล้วพี่น้อง <Yeah. S 2> อย่าคันนี้อย่าไปเวียงจันทได้เด้อเป็นรถขบวนที่ไว้เนาะ <Yeah. S 2> This is a high speed train. ติโกโจเวียนเทียนที่กลบไปี่โปอดมไซตัวใบเดาหลวงพรางนี่ยหาขับรถมาอยู่ทางรถไฟแล้วเนาะรถไฟนี้มี8ตู้ตู้นึงเกคนเนาะก็ไล่เอาเนาะ,ะก็าสิบคูณแปดเนาะกะจ็ดร้อยกว่าคนพบกันนะแล้วกันเนาะพบกันที่หลวงพระบางเนาะ้วก็ขอบใจที่เข้ามาสมแล้วก็ Uh, so, maybe close uh, this clip, so I will see you in Goa so, have a nice day. Good uh, luck, everybody. Uh, you know, this train, we got egg carriers. Or eight parts, so. Uh, each, each part, they have like 98 seats. Yeah. So 98 come eight, that means 700 something, uh, or seat. So, have a nice day. See you in Rohabang. Bye bye. bye, -bye.